ไงพันกระต่าย
ที่ไอ้ตำรวจภูธรอำเภอพรานกระต่ายได้รับแจ้ง คนแจ้งไปก็ พูดไม่รู้เรื่อง
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็ เจ้าหน้าที่ครับมาด่วนเลย ตายยี่สิบ
อู้ โหไม่ธรรมดานะตายยี่สิบ
ตำรวจบอกโอ้โหมีตายยี่สิบ มากันเกือบหมดโรงพักเลย
เออ
งานใหญ่ครับอำเภอพรานกระต่าย
ใช่ครับ
ถนน อ่าพรานกระต่ายสุโขทัย
เออ
อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ตำรวจมาเกือบทั้งหมดโรงพักพอได้ยินบอกตายเกือบยี่สิบ
อืมอืม
พอมาถึงเห็นหกล้อหรือสิบล้อเนี่ยสิบล้อ
อืม
ตะแคงอยู่
คนตายนอนเกลื่อนเลยยี่สิบ
หมู
เอ้า
ตายบ้างไม่ตายมั่งไอ้ที่ไม่ตายก็วิ่งกันเต็มทุ่ง
โอ้โห
ทะลักกันอยู่พักหนึ่งอ่ะ
ใครสลัก
ตำรวจกับชาวบ้านแต่ชาวบ้านอ่ะฟ้าใบตองวิ่งกันมาเป็นแถวเลยครับ
คว้ามาทำไมใบตอง
มาห่อหมู
เอ้าอยากกินหมูอีก
นึกว่าเขาจะทิ้งหมูตายไง
โอ้ย
ที่ไหนได้เจ้าของเก็บไปหมดอ่ะ
แล้วตำรวจมาทั้งโรงพักเนี่ยมาทำเรื่องอะไรเนี่ย
มาช่วยกันจับหมูไง หมูจะวิ่งไปชนรถชาวบ้านเขาอีกอ่ะแล้วจะพาเด็กเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
โธ่ โอ้จับยาบ้าก็แย่อยู่แล้วยังมายังเนาะวิ่งจับหมูกันอีกเนาะตำรวจเนาะพางกระต่ายใช่ไหม
ใช่ไอ้คนขับครับนายสุกรอืมไม่ใช่นายนิกร
เฮ้ย เออ
แม่ชื่อเหมือนหมูอีก
นายสุกรก็หมูดิ
นายนิกรนามสกุลสิงหาธาอายุสามสิบสี่ปีแกบอกแกขับมาถึงที่ตรงเนี้ย
ครับ เออ
ยางหลังล้อซ้ายตุ้ม
รั่ว
ระเบิด
เออเสียงตุ้มมันน่าจะรั่วนะ
มันระเบิด
เลอ
เออมันระเบิดปุ๊บมันพาให้รถตะแคงพลิกคว่ำทันทีเพราะว่าบรรทุกหมูเนี่ยน้ำหนักเกือบร้อยกิโลต่อหนึ่งตัวเนี่ย
ครับ
มาหกสิบตัว
อ๋อ
รถแกข้างหลังนี่ทำเป็นสองชั้นนะ
อ๋อฮะ
ชั้นล่างสามสิบตัวชั้นบนสามสิบ
โอ้ทำเป็นคอนโดเลยเนาะ
ใช่อยู่ข้างล่างไม่ไม่พอต
อืม อืม
้องขึ้นสองชั้น
และอะไรเขาเขาทำรถสองชั้นเหรอนะ
ใช่
คุณว่าคุณว่าอะไรสูงกว่ารถสองชั้น
อะไรสูงรถสองชั้นรถสามชั้น
หมูสามชั้นนั่นแหละสูงกว่า
โถได้ทิ่มหน้า
อืม เออ
กำลังเสียใจเรื่องหมู
เออเออเออว่าไป
แกโทรไปแกบอกโถมาด่วนเลยครับหมูยังไม่ถึงที่ตาย
เออ
จริงๆแกจะเอาหมูเนี่ยไปส่งโรงเชือดที่ลำพูน
โอ
หมูมันยังไม่ถึงที่ตาย
้ ไอถึงไอถึงที่ตายก็ตายไปใช่ไหม
ถึงที่ตายก็ถึงโรงเชือดไง
เออ
แต่อีตรงนี้มันยังไม่ถึงที่ตาย
โถ
แล้วมันมาตายตั้งยี่สิบ
คุณแปลความหมายทั้งงงไปหมดเลยคือหมายถึงว่าเอาหมูไปส่งโรงเชือดเพื่อที่จะไปเชือด
ใช่
นั่นคือที่ตายของเขาแต่มาถึงกลางทางยังไม่ถึงโรงเชือด
เออ ยัง
กลับมาตายซะก่อน
หมูตายโหง
เออยังไม่ถึงที่ตายจริงๆมาตายตรงนี้ซะอย่างนั้นน่ะ
ครับ ปรากฏว่าต้องช่วยกันต้อนลงน้ำข้างทางเห็นไหม
ครับ
เพื่อให้หมูมันใจดีก่อนแล้วจับขึ้นรถ
แล้วไปไหน
รถติดกันยาวเหยียดแล้วพ่อคุณเนี่ยกว่าจะจับหมูหมด
จับหมูไปไหน
จับหมูไปลงเชือด
โอ้โหก็ตายอยู่ดีอะ
ตายไหม
ตายดิ
แล้วหมูอีตรงตายตรงนั้นแกไม่เอาไปเลยนะ
ทำไมครับ
ขายให้พ่อค้าแถวนั้นแหละ
<laughs> จะบ้าเลยใครก็จะซื้อ
ส่วนหนึ่งก็แบ่งให้
หมูตายโหง
แบ่งให้ตำรวจเป็นสินน้ำใจ
โอ้ตำรวจเขาไม่กินหรอก
อ้าวมาช่วยกันจับไง
อืม
นี่เห็นไหมอุบัติเหตุ
ใช่แล้วคนขับเป็นไรไหม
คนขับเหรอนายนิกรไม่เป็นไร
อ๋อ
ก็โทรไปบอกไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
พูดไม่รู้เรื่องเองอะ
มาช่วยด้วยช่วยด้วยตายยี่สิบน่ะ
นึก
ตำรวจก็มากันโอ้โหหูตาตั้งมาเลย
ครับ
อืม
หูตาตั้งเลยเหรอ
ใช่รีบมา
นึกว่าคนตายเนาะ
อืมงานนี้มูลนิธิไม่ต้องมายุ่ง
ทำไมครับ
หมอไม่ต้องมาพิสูจน์
อ๋อ
หมู
เออ
ไม่ใช่คน
ใช่
มูลนิธิมาทำไมอ่ะ
สับเปลืออย่างเดียวเนาะหั่น
สัปเหร่อไม่ต้องใช้คนช่วยกันยก
เหรอ
<laughs> เออ
ตายกี่ตัวครับหมูทั้งหมด
ยี่สิบ
ยี่สิบตัว
นั่นแหละเหลือสี่สิบ
เออ
กึ่งบาดเจ็บก็มีนะ
ไม่เหลือหรอก
ทราบชื่อแล้วก็มีนาง นาง นางอะไร หมูชื่ออะไรดี
หมูเหรอ ชื่ออะไรก็หมูนางสุกรอยู่
<laughs> นางอูด
<laughs> นางอูดเหรอ
นางอีทเหรอ
เออ
นั่นแหละครับก็เก็บเอาไปหมดเลย
ครับ
นี่คือรถบรรทุกหมูเกิดอุบัติเหตุ
อืม ใช่ใช่
แต่ที่โคราช
ทำไมอะ
น่าเสียดายกว่าหมูอีก
อะไรอีก
รถ
รถอะไร
ที่กลางดงกำลังขึ้นเนินเลย
กลางดงโคราช
จะจะสองโมงเช้าเมื่อวาน
เออเออเออ
เออโอ้โหนี่รถติดยิ่งกว่ารถหมูอีก อันนี้ติดเป็นสิบสิบโลเลยครับ
โอ้ทำไมติดเยอะแยะขนาดนั้น
แกฟังนะ รถเทรลเลอร์
ไม่ฟัง
ยี่ห้ออ้าวแล้วจะเล่าให้ใครฟัง
ไม่ฟังหูนี้ฟังหูนี้ไง
เอาออกสองหูเลยไหม
<laughs> รถเทรลเลอร์ทำไม
รถเทรลเลอร์บรรทุกรถราคาแพง
รถรถขนาดรถรถกระหน่ำราคายังแพงอยู่เหรอ
นี่รถรถ บีเอ็ม
รถยนต์
รถเบนซ์
รถยนต์ อืม
แล้วมีอะไรนะไอ้ที่ฉันไม่เคยเห็นไอ้แลมโบกินี่
เออ
เฟอร์รารี่
สิบเจ็ดล้านน่ะ
ไม่รู้รวมแล้วมูลค่าเกือบร้อยล้านนะ
อืมอืม
คือเหตุมันเกิดอย่างนี้ รถบรรทุก ขับไปไปถึงกลางดงจังหวะขึ้นเนินพอดีเลย
ครับ อืม
ไอ้คนขับก็เห็นรถสวนมาชีโบชีเบก็ไม่สนใจ
ครับ
ก็นึกว่าเฮ้ยฉันมากับรถหรูใครๆเห็นมันก็ต้องทักก็ต้องมองไปธรรมดาเออโอ้โหเฟอร์รารี่เห็นไหม
อ่าใช่ เอออย่าชี้อย่างนี้เหรอเฮ้ย
บางทีสะกิดหลับๆนะเฮ้ยเฮ้ยมาดูดูดูเฮ้ยนี่แลมโบกินี่นี่อ่าไอ้ค้นขับจุ้ยเอ้ฉันมากับรถราคาแพงไม่สน
เออ โอ เออยิงซะด้วย
อ่าฮะไม่ได้ยิงแต่ว่าความเคยชิน
เออฮะ
พอไปถึงกลางดงขึ้นเนินอืมรถมันหนักค่อยๆขึ้นอืมสิบล้อมีอยู่คันหนึ่ง โอ้โหโผล่มือเกือบโผล่มาทั้งหัวเลย
โหมา <laughs> อย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยไฟไหม้
อาการลักษณะแบบนั้นเหรอ
เออ
แล้วเขาได้ยินไหมคนขับรถเอ่อบรรทุกเนี่ย
ได้ยินไม่ชัด แต่มองอาการแล้วเฮ้ยมันเหมือนบอกอะไรไม่รู้
เออ
จอดลงไปดูไฟไหม้จริงๆอ่ะ
จบข่าวเลย
ไฟไหม้ รถ บี เอ็ม
เออ
ที่อยู่ข้างหลัง ชั้นสอง ไอ้คันขาวที่ไฟนั่นนั่นนี่ดับแล้วนะ
เออ เออ
เออไหม้ห้องเครื่อง บี เอ็ม คันหลัง แล้วลามไปติดเพราะลมมันโชย
เออ ครับ
ตรงนั้นกลางดงที่โล่ง
อืม
ไปไหม้ไอ้ไอ้คันแดงเนี่ยไอ้เฟอร์รารี่แลมโบกินี่เบนซ์สี่คัน
โอ้
บรรทุกมาหกคันนะตายถ้าถ้าไหม้ทั้งหมดนี่รวมทั้งฮีโน่เนี่ยเป็นเจ็ดคัน
โอ้โห ตายเลย
แกเชื่อไหมแหล่งข่าวเนี่ยบ่นเสียดายเสียดาย
เสียดายรถเหรอฮะ
เสียดายเออเสียดายรถนี่แหละเสียเสียดายเบนซ์เสียดายเฟอร์รารี่ไม่มีใครบ่นเสียดายฮีโน่เลย
รถอะไร อ้าวทำไมอ่ะ
ฮีโน่มีบุญคุณนะบรรทุกไอ้พวกเนี้ยไปส่งอ่ะ
เอ้าถ้ามันมีบุญคุณแล้วมันจะไปไหม้ทำไมล่ะก็แสดงว่า
แล้วทำไมไม่พูดถึงฮีโน่กันมั่งว่าเสียดายโอ้โหฮีโน่พารถอะไรนี่ไปเสียหายตรงไหนยังไม่พูดเลยพูดถึงไอ้เฟอร์รารี่เนี่ยคันไอ้คันเป็นร้อยล้านไอ้คันเป็นสิบสิบล้านเนี่ย
เออ
รวมแล้วเกือบร้อยล้าน
แต่ฮีโน่มันก็แพงเหมือนกันเนาะน่าจะเสียดายฮีโน่กันนะ
เออไม่มีใครบ่นเสียดายเลยอันนี้ฉันพูดเอง
อืม <laughs> นะครับก็คือคือลักษณะแบบเนี้ยผมว่านะอ่ามันเป็นรถเมืองนอกซึ่งผลิตใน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 เมืองหนาว
อืม นี่ตายดูคันนี้นี่
เออเห็นแล้วเห็นแล้วสีขาว
เห็นไหมเนี่ย คันนี้นี่ฉันจองไว้แล้วนะ
อืมจองมาทำอะไร
แปดร้อย วางเงินจองไปแล้ว
เออแล้วผ่อนเท่าไหร่
อืม ไม่รู้ <laughs> เจ็ดชั่วโคตร
แล้วแล้วอ่าอ่าสาเหตุเกิดเพราะอะไรคุณทราบไหมเนี่ย
สาเหตุเหรอเขาสันนิษฐานว่าความร้อนจากแสงแดดโอ้แต่ฉันว่าไม่จริงอะ
อืม
ไอ้รถพวกนี้นี่ สามร้อยกว่าแรงม้า
ครับ
รถเครื่องมันร้อนใช้ความเร็วมาก
ทนความร้อนอยู่แล้ว
ไม่มีทางเลยจะมา มาเขาต้องทำมาทนแดดทนฝนไอ้ความร้อนของแสงแดดไม่มีทางทำให้รถไหม้ได้
อืมอืม ครับอืม
รถพวกนี้เป็นรถนำเข้า
ครับ
ถ้ามาเครื่องบินเนี่ยสิบเจ็ดชั่วโมงนะถึงถึงเมืองไทย
อืม
ถ้ามาเรือนี่ให้หกเดือน ถ้าใส่เรือวิ่งมาเนี่ย
ถึงจะมาถึงเมืองไทยเลยนะ
ไอ้เฟอร์รารี่แลมโบกินี่ประกอบนอกนะแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่เขาไม่ไม่ใส่ออกมาด้วย
ครับ อะไรครับ
แบตเตอรี่
เพราะอะไรสาเหตุอะไรไม่ใส่แบตเตอรี่มาด้วย
แบตเตอรี่เนี่ยมันมีกระแสไฟ
ครับ
มันจะเกิดการอะไรยังไงภาษาอังกฤษหรือภาษาคน รถเนี่ยเขาจะเรียก
อ๋อถ้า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 เกิดแบบเกิดอาการช็อตสปรังเคสปรัง
อะไรสักอย่างเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุภายในรถของเขาอีกสักอย่างเนี่ยจะทำให้ขั้วแบตสายไฟมันจะเริ่มร้อนก่อน
อืม
ร้อนนะเข้าสายไฟทนไม่ได้สายไฟไหม้
เออใช่
ลัดวงจรหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
ใช่ใช่
ผมก็ไม่เข้าใจแต่รถประเภทนี้ ของกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกปีกย่อยรายละเอียดเยอะมาก
รถก็ต้องมีน้ำมันธรรมดาอยู่แล้วมันเป็นเชื้อเพลิงอยู่แล้วนะ
แล้วพอมาถึงประเทศไทยปุ๊บก่อนจะนำไปส่งกับโชว์รูมเขาก็ต้องช่างต้องเอาหม้อแบตมาต่อถูกไหมถึงจะขับขึ้นมาไว้ข้างบนรถนี่ได้
อืม อืม
อ่าหม้อแบตมาใส่อันนี้สันนิษฐานแล้วนะเออหม้อแบตมาใส่ปุ๊บขับขึ้นไปแล้วแต่ละคันมีน้ำมันหมดเลย
ใช่ อืมคือรถแบบ
อาจจะไฟลัดวงจรหรือ
มีมีเหตุผลมีเหตุผล
เกิดจาก บี เอ็ม อะคันนั้นน่ะ
อืมผมว่านะไอไอไอเหตุการณ์ประเภทเนี้ยเนี่ยอ่าไฟไหม้ลัดวงจรอะไร มันอยู่ที่ช่างอิเล็กทรอนิกส์ที่เขาจะต้องตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะทางทางด้านประกันในตรวจสอบแต่บอกตามตรงว่ารถที่มาจากเมืองนอกเนี่ย
ตัว
มาเมืองไทยลำบากมากวันหลังอย่ามาเลยฮะ
หืม
เพราะภาษีเนี่ย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มีประเทศไทยประเทศเดียวที่แพงที่สุด
เลย
เรื่องรถเนี่ยจริงๆไม่รู้เป็นเพราะอะไรประเทศไทยก็ทำได้นะเดี๋ยวนี้ ข้างบ้านประเทศเราก็ทำได้หมดแล้ว
แต่พูดถึงน่ากลัวนะ
อืม
ข้างบ้านที่ส่งมาขายก็จะมีอินโนวา
อื
เห็นไหมอ่า
มใช่ใช่ใช่
อินโนวาอะไรตอนตอนนะอ่าอย่างเงี้ย
โฟตอนอะไรพวกนี้ไง
เอออย่างไอ้ตุ๊กตุ๊กเนี่ยเห็นไหม
อืม
เฮ้ยตุ๊กตุ๊กนี่ทำในกรุงเทพดิ
ตุ๊กตุ๊กทำในทำทำในไทยอืม
เออนั่นแหละ เห็นไหม
นี่เลย ที่สผอเมืองนนทบุรี
นนท์
เออมีอะไรไหม
โอ้นนท์กับกรุงเทพนี่แยกกันไม่ออกเลยมันอยู่ใกล้กันมากเลย
เอาเอามัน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 เป็นเมืองที่ต่อชานเมืองกันนะ
เออแยกกันถ้าจะไม่ออกเลยนะเออ
ที่โลตัส
ขายของ
โลตัสเขาขายของทุกชนิดอยู่แล้ว
อืม
ในโลตัสเนี่ยมีธนาคารกรุงเทพ เป็นสาขาย่อย ของโลตัส มีพนักงาน อยู่สองสามคนเป็นพนักงาน ผู้หญิงนะครับชื่อสุภัตตา ยุบยุบนนวลอายุยี่สิบสามปีและนางสาวชามีนา กาละการอายุสามสิบปี ทั้งสองเนี่ยยังเป็นโสดยังไม่ได้แต่งงานเพราะเป็นนางสาวทั้งสองคน
อืม
กำลังนั่งอยู่เคาน์เตอร์กำลังดูลูกค้าซึ่งเดินผ่านไปผ่านมาใช่ไหมในการทำธุรกรรมการเงิน
โอ้ วันวันคนเยอะ
อ่าวันๆคนเยอะมีชายต่างชาติเข้ามาคนหนึ่งผิวดำสูงใหญ่
มันเป็นเรื่องธรรมดา
มาบอกกับอ่ามาบอกกับทั้งสองคนว่า เดี๋ยว ต่อกันอีกเบรกกันแล้วกันนะครับเบรกหน้า
เลยอ้าวโถตั้งใจฟัง
เออเขามาบอกงั้นเลยเขาต้องเขาต้องมาคุยกันอยู่
เลย โอ้มาหาสองคน
อืม มาหาสองคนเนี่ย
อืม
มาคุยบอกว่าเดี๋ยวต่อกันเบรกหน้ากันแล้วกัน
มาส่งค่างวดบ้านมั้ง เออ